อาการที่ทรงแสดงธรรม ภิกขุทั้งหลายเราย่อมแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่งมิใช่เพื่อไม่รู้ยิ่ง เราย่อมแสดงธรรมมีเหตุผลพร้อมมิใช่ไม่มีเหตุผลพร้อม เราย่อมแสดงธรรมมีความน่าอัศจรรย์มิใช่ไม่มีอัศจรรย์ ภิกขุทั้งหลายเมื่อเราแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง มีเหตุผลพร้อมมีความน่าอัศจรรย์ มิใช่แสดงเพื่อความไม่รู้ยิ่งไม่มีเหตุผล ไม่มีความน่าอัศจรรย์อยู่ดังนี้ โอวาทก็เป็นสิ่งที่ใครๆควรทำตาม อนุสาสนีก็เป็นสิ่งที่ใครๆควรทำตาม ภิกขุทั้งหลายพอละเพื่อความยินดีความอิ่มเอิบใจความโสมนัสแก่พวกเธอทั้งหลายว่า พระผู้มีพระภาคเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีแล้วดังนี้